ในอนาคต มนุษย์กลุ่มสุดท้ายที่ลงจอดบนดาวเคราะห์ลึกลับที่คล้ายกับโลก แต่พวกเขากลับพบว่าบนดวงดาวนั้น มันเนี่ยเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่เป็นปรสิตสุดอันตราย ที่พวกมันเนี่ยจ้องจะเล่นงานพวกเขาอยู่ และพวกเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดจากที่นี่ไปได้หรือไม่ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง I Wanna Tell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Ash กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับ มันเนี่ยก็จะเปิดเรื่องขึ้นมาที่นักบินอวกาศสาว อย่างลียาที่เธอเนี่ยตื่นขึ้นมาอยู่บนสถานีอวกาศนอกโลกอันห่างไกล โดยที่เธอเนี่ยก็จำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง แม้กระทั่งว่าตัวเองเนี่ยคือใคร หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ และเธอเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ตัวเองเนี่ยก็ยังจำไม่ได้เลย แต่มันเนี่ยมีเพียงแค่ความทรงจำที่เหมือนกับฝันร้าย ที่เป็นภาพของนักบินอวกาศชาย ที่ใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผล จากการโดนของแข็งทุบมา และเขาเนี่ยก็ดูเจ็บปวดทรมานมาก และมันเนี่ยก็วนเวียนอยู่ในหัวของเธอ และไม่ว่าเธอจะพยายามนึกเท่าไหร่ ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่านั่นเนี่ยคือความฝัน หรือเธอเนี่ยเป็นคนที่ทำเขากันแน่ และตัวของเธอเองเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องพัก ที่ระบบเนี่ยขัดข้องไปหมด หัวของเธอแตกและมีเลือดไหล ซึ่งเมื่อก้าวออกไปข้างนอกห้อง เธอเนี่ยก็เจอแต่ความมืด รอยคราบเลือด และร่างคนตายสองร่างบนพื้น โดยเสียงแจ้งเตือนรอบข้างของเธอ มันเนี่ยก็ดังขึ้นเป็นระยะระยะ เพื่อให้ทำการรีบูตระบบ และเปิดใช้พลังงานสำรอง ทำให้เธอเนี่ยจึงเข้าไปในห้องห้องหนึ่งก่อนจะกดปุ่มรีบูต จนพลังงานของสถานีกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ทำให้ลียาเธอเนี่ยก็เลยเดินสำรวจต่อไปอีก ก่อนจะเจอร่างนักบินอวกาศที่ตายแล้วเพิ่มขึ้น และเธอเนี่ยก็เดินออกไปนอกสถานี โดยไม่ได้สวมชุดป้องกันอะไรเลย และที่ข้างนอกนั้น มันเนี่ยก็มีแต่ฝุ่นเถ้าธุลีลอยปลิวไปทั่วราวกับว่าหิมะกำลังตกอยู่ และเธอเนี่ยก็เห็นเงาคนลางๆอยู่ไกลๆ จึงพยายามตะโกนเรียกออกไป แต่เมื่อกระทั่งเธอเริ่มไอ และก็หายใจลำบาก เธอเนี่ยก็ต้องรีบกลับเข้าไปในตัวสถานี แต่ก็ยังจำไม่ได้เลยว่าที่ที่เธอกำลังยืนอยู่นั้น ก็คือแอช ดาวมฤตยูนั่นเอง ซึ่งเมื่อเรามาถึงตอนนี้หนังนี่ก็จะตัดภาพย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น ที่ลียาเนี่ยอยู่ในภารกิจสำรวจค้นหาดาวเคราะห์ที่อยู่อาศัยใหม่นอกเหนือจากโลก พร้อมกันกับทีมอีกห้าคน ได้แก่แอดดี้ กัปตันผู้บังคับบัญชาลูกเรือ ไบรอัน และก็เควิน แฟนหนุ่มของลียา คลาร์ก ลูกเรือผู้หญิงอีกคน และก็เดวิส ลูกเรือหนุ่มผิวสี โดยพวกเขาเนี่ยก็ออกสำรวจในยานโคจรมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว จนกระทั่งพวกเขาเนี่ยได้มาค้นพบดาว เค โอ ไอ สี่สี่สอง หรือที่พวกเขาตั้งชื่อเล่นให้กับมันว่าดาวแอช และเจ้าดาวดวงนี้ก็เป็นดาวที่มีอากาศที่ทำให้มนุษย์เกือบจะหายใจได้ และมันเนี่ยก็เป็นเหมือนความหวังสุดท้ายของโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งเมื่อเรามาถึงตรงนี้หนังนี่ก็จะตัดภาพกลับมาที่สถานีในปัจจุบัน หลังจากกลับเข้ามาด้านในแล้วลีย่าเนี่ยก็ได้เจอกล่องปฐมพยาบาล เธอเนี่ยเอาแผ่นแปะมาแปะลดไข้ให้กับตัวเองก่อนจะชำระล้างตัวให้สะอาด และเธอเนี่ยก็มานั่งลงพร้อมกับพยายามนึกให้ออกว่าตัวเองเป็นใคร และจู่ๆในตอนนั้นเธอเนี่ยก็ได้ยินเสียง airlock ถูกเปิดจากด้านนอกและก็ได้ยินเสียงระบบเตือนพบความเคลื่อนไหวที่โซนหนึ่งทำให้ตัวของลีย่าเธอเนี่ยจึงค่อยๆเดินออกไปดู และเธอเนี่ยก็เห็นเงาคนอยู่ด้านนอก airlock ทำให้ลีย่าเนี่ยจึงตัดสินใจเปิดประตูและก็ยืนแอบหลบรออยู่พร้อมมีดในมือ โดยมาทางด้านของไบรอันเขาเนี่ยได้เดินเข้ามาพร้อมชุดนักบินอวกาศเขานี่ก็ได้ถูกลีย่าพุ่งเข้าโจมตีทันทีจนหน้ากากของเขาแตกออก แต่เธอเนี่ยก็ต้องยั้งมือเอาไว้เมื่อเขาเนี่ยเรียกชื่อเธอออกมา ทำให้เขาต้องรีบอธิบายกับลีย่าว่าเขาเนี่ยอยู่ทีมเดียวกันกับเธอแต่เขาเนี่ยไปอยู่อีกสถานีเพื่อติดตามวงโคจรและก็คอยติดต่อกับทั้งโลกแถมเขาเนี่ยยังคอยมอนิเตอร์ความก้าวหน้าของทีมจากที่นั่น และเขาเนี่ยก็มาที่นี่เพราะได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากลีย่านั่นแหละที่บอกว่าคลาร์กสติแตกแล้วก็หันมาทำร้ายคนในทีม แต่ทว่าตัวของลีย่าเองเธอเนี่ยก็ยังจำอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่เลย ทำให้ต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้นลีย่าเนี่ยก็ได้พาไบรอันไปดูศพของเควิน เธอเนี่ยตอบไบรอันไม่ได้ว่าคลาร์กหายไปอยู่ที่ไหน พอพอตื่นขึ้นมามันเนี่ยก็ไม่เหลือใครอยู่ในสถานีแล้ว และภาพที่เธอจำได้เนี่ยก็มาเป็นช่วงๆไม่ประติดประต่อกัน และเธอเนี่ยก็ยังจำแม้กระทั่งโลกไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ทำให้ไบรอันเขาเนี่ยก็ได้ไปเอากล่อง med bot ออกมาเพื่อทำการสแกนร่างกายให้กับลีย่า ซึ่งระหว่างที่เธอนอนนิ่งๆให้เครื่องสแกนเขาเนี่ยก็เล่าให้เธอฟังไปด้วยว่าภารกิจที่ หนึ่งถึงหก ของพวกเขาล้มเหลว ภารกิจที่เจ็ดเนี่ยคือความหวังสุดท้ายมียานหกลำกระจายตัวไปทั่วกาแล็กซี่เพื่อมุ่งหาดาวเคราะห์ขนาดเท่าโลกทำให้พวกเขาจึงถูกเรียกว่าทีม เซเว่น เอฟ ที่ย่อมาจากภารกิจที่เจ็ดกับยาน F ส่วน เค โอ ไอ สี่สี่สอง ก็ถูกเรียกว่า Ash ตามที่เควินเป็นคนตั้งให้มัน โดยที่ทางด้านของไบรอันเขานี่ก็ต้องไปอยู่ในยานโคจรเพื่อคอยติดต่อกับฐานบัญชาการเพื่อว่ามีอะไรผิดพลาด และทางด้านของหุ่นเมดมันเนี่ยก็ได้สแกนและเย็บรักษาแผลที่หน้าผากให้กับลีย่าเสร็จเรียบร้อย ซึ่งมันเนี่ยก็เจอว่าเธอสมองบวมจากการกระแทก และการที่เธอมีไข้ก่อนหน้านี้กับการสูญเสียความทรงจำไป มันเนี่ยก็คงเป็นเอฟเฟกต์จากการสมองบวม ทำให้ไบรอันเนี่ยก็ตอบไม่ได้ว่าความทรงจำของเธอจะกลับมาเป็นปกติได้หรือไม่ แถมเขาเนี่ยก็ยังเล่าต่อไปว่าไม่นานมานี้ระหว่างที่เดินทางมาที่นี่เธอกับเขาเนี่ยก็เคยคุยกันว่าทำไมพวกเขาเนี่ยถึงมาเข้าร่วมโครงการ และเขาเนี่ยก็รู้สึกได้ในน้ำเสียงที่เธอตอบออกมาว่ามันเนี่ยเป็นการค้นหาคำตอบ แม้กระทั่งตอนนี้ที่เธอจำไม่ได้ว่าตัวเองคือใครเธอเนี่ยก็ยังดูเป็นคนที่มุ่งมั่นหาคำตอบที่ไม่เคยเพียงพอสำหรับเธออยู่เหมือนเดิมเลย และเมื่อพวกเขาเนี่ยได้คุยกันไปสักพัก พวกเขาเนี่ยก็ได้แยกย้ายกันไปพักผ่อน โดยลีย่าเนี่ยก็หลับไป ก่อนที่เธอเนี่ยจะตื่นขึ้นมาพอประตูห้องพักส่องแสงเตือนว่ามันปิดไม่สนิท แม้ว่าเธอจะลุกขึ้นไปปิดมันให้ดีแล้ว แต่มันเนี่ยก็ยังส่องแสงกระพริบสีเขียวออกมาตลอดเวลา ทำให้เธอเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นอีกครั้ง เพราะว่าได้เห็นภาพสัตว์ประหลาดน่ากลัวในหัวของเธอ ทำให้หลังจากนั้น เธอเนี่ยก็ได้เอาศพของเควิน เดวิส และแอดดี้ใส่ถุงออกมาไว้นอกสถานี ก่อนจะคิดไปถึงว่าหากคลาร์กยังอยู่ข้างนอกนี่จะเป็นยังไง ออกซิเจนของเขาเนี่ยคงใกล้หมดเต็มทีแล้ว อีกทั้งเขายังต้องเจอกับพายุทรายรุนแรงเหมือนที่ไบรอันบอกอีก ทำให้เธอเนี่ยจึงคิดจะตามหาคลาร์กให้เจอให้ได้ แต่ไบรอันเนี่ยก็อยากให้เธอกับเขาออกไปจากดาวดวงนี้ให้เร็วที่สุดมากกว่า เพราะสถานีเนี่ยอยู่ในโหมด standby อีกทั้งออกซิเจนของพวกเขาเนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้วเช่นกัน และพวกเขาก็ยังต้องไปยังยานโคจร ซึ่งมันเนี่ยจะโคจรมาตรงกับสถานีอีกครั้งในอีก สิบสอง ชั่วโมง ซึ่งนอกจากลีย่าเนี่ยจะเห็นความทรงจำขึ้นมาเป็นช่วงๆแล้ว เธอเนี่ยก็ยังมักเห็นภาพน่ากลัว อย่างภาพที่เพื่อนร่วมทีมถูกทำร้ายจนใบหน้าเละเทะ ซึ่งบางครั้งก็เป็นภาพที่เหมือนเธอเป็นคนทำร้ายเพื่อนๆของเธอเอง และภาพที่ปรากฏขึ้นในหัวของเธอนั้น มันเนี่ยก็ทำให้เธอตกใจขึ้นมาจนทำอะไรไม่ถูก ทำได้แต่ไปเอาแผ่นแปะมาแปะเพิ่ม เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยสงบและผ่อนคลายลง ก่อนที่เธอเนี่ยจะบอกให้ไบรอันได้รู้ ว่าเธอเนี่ยพอจะจำอะไรขึ้นมาได้บ้างเกี่ยวกับเควิน แต่เธอเนี่ยก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันเนี่ยคือเรื่องจริงหรือเปล่า ทำให้ไบรอันจึงบอกว่าถ้ามันเนี่ยเป็นเรื่องที่เธอกับเควินคบกัน มันเนี่ยก็เป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน และในขณะที่กำลังคุยกันอยู่นั้น พายุทรายเนี่ยก็ปะทะเข้ากับสถานีอวกาศอย่างรุนแรง จนระบบไฟฟ้าขัดข้อง ระดับออกซิเจนในสถานีเข้าขั้นวิกฤตสุดๆ จนทั้งสองเนี่ยต้องรีบสวมชุดอวกาศเอาไว้ แล้วก็เดินหาจุดที่มีรอยรั่วกันทันที จนพวกเธอเนี่ยได้เจอว่าช่องอากาศเนี่ยถูกเปิดเป็นรูขนาดใหญ่อยู่ในห้องห้องหนึ่ง ทำให้ลียาเนี่ยก็เลยเป็นคนมุดเข้าไปตามทางช่องอากาศ เพื่อจะไปหารูรั่วรอยนั้น โดยเธอเนี่ยก็เจอร่องรอยว่ามีคนเคยเข้ามาในนี้ก่อนหน้าเธอแล้ว และเมื่อมาถึงทางที่แคบลง เธอเนี่ยก็จำเป็นจะต้องถอดหมวกและชุดออก เพื่อให้ตัวเองสามารถเข้าไปทางนั้นได้ และนั่นเนี่ยจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอเนี่ยขาดการติดต่อกับไบรอันไปด้วย และเมื่อเข้ามาไม่นาน เธอเนี่ยก็เจอช่องที่ถูกเปิดเป็นรูใหญ่ ทำให้ลีย่าเนี่ยก็เลยพยายามจะเชื่อมมันกลับเข้าไป ซึ่งระหว่างนั้น เธอเนี่ยก็เห็นภาพน่ากลัวโผล่ขึ้นมาในหัวตัวเองอีก แต่เธอเนี่ยก็สามารถซ่อมรูนั้นได้สำเร็จ และหลังจากที่พวกเขาเนี่ยซ่อมกันเสร็จแล้ว ทั้งสองเนี่ยก็สันนิษฐานกันว่า คลาร์กเนี่ยคงไปสัมผัสถูกเชื้อโรคบางอย่างที่ข้างนอกนั่น ที่มันเนี่ยอาจจะไปกระตุ้นให้เธอสติแตกแล้วก็เปลี่ยนไป ทำให้ลีย่าเนี่ยก็อยากหาข้อมูลเพิ่มว่ามันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ และเธอเนี่ยก็ไม่อยากทิ้งคลาร์กเอาไว้ที่นี่ แต่ทว่าพวกเขาเนี่ยก็เพิ่งเสียออกซิเจนไปอีกไม่น้อย แถมยังเหลือเวลาอีกแค่ห้าชั่วโมงเท่านั้น ก่อนที่ยานโคจรจะเดินทางมาถึง และถ้าพวกเขาเนี่ยไม่ไปกันตอนนั้น พวกเขาเนี่ยก็จะต้องตายกันอยู่ที่นี่ ทำให้เธอเนี่ยก็เลยต้องตกลงว่าจะไปจากที่นี่กับไบรอันไปก่อน อย่างที่เธอเนี่ยก็เถียงอะไรเขาไม่ได้ ซึ่งหลังจากที่ตกลงกันได้แบบนั้นลีย่าเนี่ยก็ได้ขอตัวแยกไปนอนพักอีกหน่อย ก่อนที่เธอจะฝันถึงเควินจนสะดุ้งตื่นขึ้นมา ทำให้หลังจากนั้นเธอเนี่ยก็ลุกขึ้นมาเห็นโดรนเครื่องนึงวางอยู่บนชั้นจึงได้หยิบมันมาเปิดระบบใช้งาน โดยโดรนเนี่ยก็ได้บันทึกภารกิจของพวกเขาเอาไว้ ทำให้เธอได้เห็นวิดีโอที่พวกเขาทั้งทีมได้สวมชุดนักบินอวกาศเดินออกไปสำรวจดาวแอชด้วยกัน และพวกเขาเนี่ยก็ไปถึงยังจุดปล่อยพลังงานที่ไบอันชี้เป้าให้และก็ได้พบเครื่องแปลงชั้นบรรยากาศต่างดาวที่มันเนี่ยฝังลึกลงไปใต้ดินลึกมาก ซึ่งบนดาวนี้มันเนี่ยก็น่าจะมีอยู่หลายสิบเครื่อง ทำให้พวกเขาเนี่ยจึงดีใจมากที่ดาวดวงนี้เนี่ยน่าจะอยู่อาศัยได้ พอเป็นแบบนั้นตัวของเดวิสเขาเนี่ยก็ได้โยนหินลงไปในปล่องเครื่องแปลงชั้นบรรยากาศเพื่อจะดูว่ามันลึกแค่ไหน แต่เมื่อก้อนหินร่วงลงไปได้เพียงแค่ไม่นานก็ได้เกิดลำแสงสว่างวาบพร้อมมีแรงระเบิดขึ้นมา ซึ่งก้อนหินก้อนนั้นมันเนี่ยก็ได้พุ่งกลับขึ้นมาและกระแทกหน้าของเดวิดเข้าเต็มๆจนหน้ากากของเขาแตกละเอียด และหน้าของเขาเนี่ยก็เละจนไม่เหลือเค้าโครงเดิมพร้อมกันกับร่างของเขาที่กระเด็นออกไปและตัวของเดวิสเนี่ยก็เสียชีวิตทันที ก่อนที่ไอ้ปล่องนั่นมันเนี่ยจะปล่อยพลังงานมวลมหาศาลออกมาต่อ ซึ่งหลังจากที่ลียาได้ดูวิดีโอนั้นแล้วเธอเนี่ยก็เข้าใจว่าไบอันเนี่ยรู้เรื่องอยู่แล้ว แต่เขาเนี่ยก็แก้ตัวว่าเขารู้แค่ว่าพวกลียาออกไปทำภารกิจแล้วก็เงียบหายไปก่อนที่ทางสถานีเนี่ยก็ดับเงียบไปตาม แต่ลียาเนี่ยก็โทษว่าไบอันรู้อยู่ดีว่าพวกเธอเนี่ยออกไปทำอะไรกัน และก็รู้ว่าดาวดวงนี้ถูกดัดแปลงอยู่แล้ว แต่จู่ๆในตอนนั้นลียาเนี่ยก็บอกไบอันไปว่าเธอเนี่ยเป็นคนฆ่าเควินกับแอดดี้แต่ไม่รู้ว่าเธอทำไปทำไมเหมือนกัน และถ้าเธอไปจากที่นี่เธอเนี่ยก็จะไม่ได้รู้เลยว่าเธอทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร แต่ทว่าตอนนี้ไบอันเนี่ยก็เริ่มไม่ไว้ใจลียาไปเสร็จแล้ว โดยเขาเนี่ยก็เชื่อว่าแผ่นแปะที่เธอใช้อาจจะหมดฤทธิ์แล้วก็ได้ทำให้เธอเนี่ยก็เลยอารมณ์ไม่คงที่แบบนี้ ก่อนจะพยายามโน้มน้าวให้เธอเห็นว่าภารกิจของเธอคืออะไร โดยทั้งเอเลี่ยนและสิ่งที่เอเลี่ยนสร้างไว้ที่นี่มันเนี่ยคือเทคโนโลยีที่ใช้สร้างดวงดาว หากว่าเธอตายไปทุกสิ่งที่ทำมาก็จะไม่มีความหมายอะไรเลย แต่ทว่าทางด้านของลียาเธอเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรเขาเลยสักคำ โดยที่ต่อมาลียาเนี่ยก็เดินแยกมาที่ห้องพักก่อนที่ไบอันจะตามมาเมื่อเหลือเวลาอีกเพียงสองชั่วโมงครึ่งที่ยานโคจรจะโคจรมาตรงกับดาวแอช ซึ่งลียาเนี่ยก็แปะแผ่นแปะอันใหม่ไปแล้วแต่ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะได้ผลน้อยลงเรื่อยๆ ทำให้ไบอันเนี่ยจึงแปะเพิ่มอีกอันให้กับเธอแล้วก็ปล่อยให้เธออยู่ตามลำพัง โดยบอกว่าพอถึงเวลาแล้วเขาเนี่ยจะมาเรียกเธออีกที ซึ่งพอไบอันออกไป ลียาเนี่ยก็ดึงแผ่นแปะออกทำให้เธอเห็นภาพตอนที่ตัวเองกับแอดดี้ต่อสู้กันในห้องแลบ โดยในตอนนั้นแอดดี้นี่ก็มีสีหน้าเลือดลอยและเขาเนี่ยก็พยายามจะทำร้ายเธอ ไม่ว่าเธอจะเรียกชื่อและห้ามเขาเท่าไหร่เขาเนี่ยก็ไม่ได้สติเลย จนสุดท้ายเธอเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้กรรไกรแทงเขาซ้ำๆหลายทีจนเขาตายเพื่อป้องกันตัวเอง ซึ่งพอจำได้แบบนั้นลีย่าเนี่ยก็เดินออกไปจะบอกกับไบรอันว่าไม่ใช่แค่คลาร์กที่ติดเชื้อแต่คนอื่นทุกคนเนี่ยก็ติดเชื้อเหมือนกัน แต่ทว่าเมื่อออกมาเธอเนี่ยกลับเจอคลาร์กในชุดอวกาศอยู่ในสถานี ทำให้เธอเนี่ยจึงพาตัวเองไปซ่อนอยู่ในช่องอากาศ และก็ได้เจอว่าไบรอันเนี่ยตายอยู่ในนั้นในสภาพที่ใบหน้าเละเทะเสร็จแล้ว พอเห็นแบบนั้นลีย่าเนี่ยจึงคว้าอาวุธเดินกลับเข้ามาในสถานีอีกครั้งเพื่อจะเผชิญหน้ากับคลาร์ก ทำให้ทั้งสองสาวเนี่ยก็เลยต่อสู้กันไปกันมาจนลีย่าเนี่ยต้องถอยเข้าไปในห้องน้ำ โดยพอคลาร์กตามเข้ามาเธอเนี่ยจึงเปิดน้ำกรอกเข้าไปใส่ในหมวกของคลาร์กจนคลาร์กเนี่ยจมน้ำจนหมดสติไป และพอเป็นแบบนั้นทำให้ต่อมาลีย่าเนี่ยจึงใช้ Medbot สแกนดูร่างกายอันไร้ลมหายใจของคลาร์กแต่ก็พบแค่ว่าเขาเสียชีวิตจากการจมน้ำไม่มีการติดเชื้ออื่นแต่อย่างใด และในขณะที่เธอกำลังสแกนอยู่นั่นเองยานโคจรเนี่ยก็ได้เข้ามาอยู่ตรงกับดาวแอชแล้ว ดังนั้นแม้ว่าจะตื่นตระหนกและเสียใจลีย่าเนี่ยก็ต้องรีบไปขึ้นยานก่อน แต่ทว่าพอเธอเนี่ยขึ้นไปบนยานแล้วกลับต้องพบว่าด้านในเนี่ยถูกทำลายจนพังเละเทะและยานเนี่ยก็ไม่สามารถใช้การได้ ทำให้ทางด้านของลีย่าเธอเนี่ยจึงต้องกลับเข้ามาในสถานีก่อนด้วยคิดไม่ออกว่าจะยังไงต่อไปดี และเธอเนี่ยก็แปะแผ่นแปะเพิ่มให้กับตัวเองเพื่อคลายความตึงเครียดลง และต่อจากนั้นเธอเนี่ยก็เอาร่างของไบรอันมาสแกนดูด้วย Medbot ก่อนที่มันจะรายงานว่าเขาเนี่ยเสียชีวิตจากการถูกกระแทกตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดชั่วโมงที่แล้วซึ่งนั่นเนี่ยมันก็ก่อนที่เธอจะเจอเขาเสียอีก พอได้รู้แบบนั้นก็ยิ่งทำให้เธอเนี่ยสับสนมากขึ้น แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้คิดอะไรต่อระบบเนี่ยก็ได้แจ้งเตือนว่ามีการตรวจพบสิ่งมีชีวิตต่างดาวขึ้นมา โดยมันเนี่ยก็กลับกลายเป็นว่าลีย่าเนี่ยเห็นภาพหลอนของไบรอันมาโดยตลอด เขาที่มาเจอกับเธอเนี่ยไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงๆ และลีย่าเนี่ยก็ได้เห็นภาพหลอนของไบรอันที่เดินเข้ามาหาเธออีกครั้งเขาเนี่ยทำให้เธอได้เห็นภาพในอดีตก่อนหน้านี้ ว่าพวกเธอเนี่ยได้เจอสิ่งมีชีวิตต่างดาวรูปร่างประหลาดที่อยู่ในสถานีอวกาศที่พวกเธออยู่ แต่ไม่ว่าจะพยายามติดต่อไปยังภาคพื้นดินเท่าไหร่มันเนี่ยก็ไม่มีสัญญาณตอบรับกลับมาเลย ทำให้ไบรอันเขาเนี่ยก็เลยขับยานโคจรมาหาพวกเธอที่สถานี ทำให้แอดดี้และคนอื่นเนี่ยก็เลยตกลงกันว่าจะทำตามระเบียบในการปกป้องภารกิจและรีบไปจากที่นี่ แต่มีเพียงลียาเท่านั้นที่เธอเนี่ยไม่อยากทิ้งทุกอย่างไปง่ายๆแบบนี้ ทำให้พวกเขาทั้งหมดจึงยังอยู่บนดาวดวงนี้กันต่อ ส่วนทางด้านของลียาเธอเนี่ยก็ได้แอบศึกษาสิ่งมีชีวิตนั้นเพียงคนเดียวจนตัวของแอดดี้ได้มาเจอเขา ทำให้เขาเนี่ยก็เลยถูกสิ่งมีชีวิตพุ่งเข้าใส่และมันเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในตัวเขา มันเนี่ยทำให้พฤติกรรมของเขาเปลี่ยนไป และสุดท้ายมันเนี่ยก็จบลงที่ลีย่าเนี่ยต้องฆ่าเขา และในจังหวะนั้นคลาร์กกับเควินเนี่ยก็ตามเข้ามาเห็นลีย่ากำลังใช้กรรไกรแทงแอดดี้ไม่ยั้งพวกเขาเนี่ยก็เลยเข้าไปห้ามเธอ แต่ทว่าแอดดี้เนี่ยกลับยังไม่ตายเขาเนี่ยลุกขึ้นมาบีบคอเควินและก็ไม่มีใครสู้แรงของแอดดี้ในตอนนี้ได้เลย แต่จู่ๆในจังหวะนั้นก็มีตอนที่แอดดี้ได้สติขึ้นมาครู่หนึ่ง แต่ลียาเนี่ยก็ใช้กรรไกรแทงคอเขาเสียก่อนทำให้สิ่งมีชีวิตคล้ายปรสิตนั้นจึงย้ายจากตัวแอดดี้ไปเข้าตัวของเควินแทน และเขาเนี่ยก็ได้ทำร้ายลียาอย่างหนักโดยที่คลาร์กเนี่ยก็พยายามเข้ามาช่วยลียาเขาเนี่ยก็เลยโดนทำร้ายไปด้วย ส่วนทางด้านของไบรอันที่เข้ามาเห็นว่าเควินกลายเป็นตัวประหลาดไปแล้วจึงได้รีบหนีไปที่ช่องอากาศเพื่อเอาตัวรอดก่อน ซึ่งในขณะนั้นเควินเนี่ยก็ได้ตามไปฆ่าไบรอันอย่างโหดเหี้ยม ทำให้ลียาเนี่ยก็เลยส่งให้คลาร์กออกไปนอกสถานีเพื่อให้ไปที่ยานโคจรให้ปลอดภัยก่อน ส่วนเธอเนี่ยจะอยู่จัดการกับเจ้าปรสิตนั่นเอง ทำให้ทางด้านของลียาเธอเนี่ยก็เลยโทษตัวเองที่ทำให้ทุกอย่างกลายเป็นแบบนี้ แต่ทว่าเควินตรงหน้าเนี่ยก็ไม่ใช่เควินที่เธอรู้จักอีกแล้วทำให้เธอเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องฆ่าเขา และพอเป็นแบบนั้นมันเนี่ยก็ทำให้เจ้าปรสิตย้ายเข้าไปอยู่ในตัวของเธอแทนและไอ้ตัวปรสิตนั้นมันเนี่ยก็เข้าไปตามอวัยวะภายในในตัวเธอ ทำให้ลียาเนี่ยก็เลยใช้สติสุดท้ายเดินไปหยิบโพแทสเซียมไซยาไนด์กินเพื่อหมายจะฆ่าทั้งตัวเองและปรสิตให้ตายไปพร้อมๆกัน แต่เธอเนี่ยกลับเพียงแค่สลบไปและเธอเนี่ยก็ไม่ตายด้วย โดยเจ้าปรสิตเนี่ยก็ได้เห็นความทรงจำในสมองของลียาโดยมันเนี่ยก็ไม่ต้องการให้มนุษย์มายึดดาวของมันมันเนี่ยจึงเลือกเธอซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่ด้อยกว่าเพื่อทำการรวมร่างแล้วก็พัฒนาขึ้นมาร่วมกับมัน แต่ทว่าลียาเนี่ยก็ไม่ยอมเธอขัดขืนก่อนพยายามจะใช้เมดบอทผ่าเอาปรสิตออกจากตัวเองให้ได้จนเธอเนี่ยหมดสติลงไปอีกครั้ง และในขณะที่เธอเนี่ยหมดสติอยู่นั้นเมดบอทเนี่ยก็ผ่าตัดเอาปรสิตออกจากหัวของเธอได้สำเร็จ แต่ทว่าไอ้เจ้าปรสิตนั้นมันเนี่ยก็เข้าไปในศพของไบรอันก่อนที่มันเนี่ยจะโตขึ้นอย่างรวดเร็วแถมมันเนี่ยก็แข็งแรงขึ้นด้วย ทำให้ศพของเขาเนี่ยก็เลยลุกขึ้นมาทำร้ายเธอแต่ลีย่าเนี่ยก็ได้สู้กลับก่อนจะใช้ปืนไฟเผามันให้ตายลงในที่สุด จนสุดท้ายแล้วเปลวเพลิงเนี่ยก็ลามไหม้ไปทั่วทั้งสถานี ทำให้ลีย่าเนี่ยก็เลยรีบไปที่ยานโคจร เธอเนี่ยติดเครื่องยานพร้อมออกไปจากดาวแอช ก่อนที่หลังจากนั้นเพียงแค่ไม่นานยานเนี่ยก็ได้พุ่งทะยานออกจากชั้นบรรยากาศของดาวแอชแล้วก็มุ่งหน้ากลับไปยังที่โลก โดยทางด้านของลีย่าเธอเนี่ยก็ได้แต่คิดถึงเพื่อนร่วมทีมที่จากไปด้วยความรู้สึกที่เสียใจมากๆก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Ash ดาวมฤตยู โดยหลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้ผมก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังไซไฟแนวเอเลี่ยนที่สนุกอีกเรื่องหนึ่งเลยแต่ทว่าข้อเสียของหนังเรื่องนี้นะครับก็คือภาพของตัวหนังเองที่ค่อนข้างจะทำได้ออกมาแหวะมากพอสมควรเลยครับถ้าเกิดว่าใครที่สามารถรับเรื่องตรงนี้ได้ผมเนี่ยก็แนะนำให้ดูได้เลยครับเพราะว่าตัวเนื้อเรื่องหรืออะไรต่างๆตัวหนังเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว และในส่วนของเรื่องคะแนนหนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ สี่จุดหก เต็ม สิบ คะแนนครับ ส่วนใน Iwannatell score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ หกจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆอีกมากมาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามกัน ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยไปกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากทางเรา สำหรับวันนี้ พวกเรา I Wanna Tell เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่เรื่องหน้า บ๊ายบายครับ